พอดีว่าผมเก็บเงินปึกนี้ได้นะครับ เก็บได้ตรงหน้าบริษัทเนี่ยครับ ผมว่าเจ้าของเงินอ่ะคงกำลังตามหาเงินนี้อยู่แน่เลยครับ นี่ครับ
ค่ะ งั้นเดี๋ยวคุณรอฉันอยู่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวฉันไปแจ้งผู้จัดการให้ค่ะ ส่วนเงินนี้เก็บไว้ที่คุณก่อนนะคะ ผู้จัดการคะ คือว่าพี่คนนี้ค่ะ เขาเก็บเงินได้หน้าบริษัทของเรา ให้ฉันประกาศตามหาเจ้าของเลยไหมคะ
เงินแค่เนี้ย ไม่ต้องไปคืนเขาหรอก เจ้าของเขาไม่กลับมาเอาหรอก
แต่ว่าผู้จัดการคะ
ค่าขนม อย่าหาว่าฉันสอนเลยนะ โลกเนี้ย ถ้าคิดจะเป็นคนดีอ่ะ ก็ยากหน่อยอะนะ ต่อให้ทำดีแค่ไหนอ่ะ ไม่มีใครเข้ามาสนใจเธอหรอก วันนี้เงินบริษัทออกนี่ อย่าลืมมาจ่ายเงินประกันบริษัทด้วยล่ะ แล้วก็ไปบอกคนที่ยังไม่ได้จ่าย ให้มาจ่ายเงินให้ฉันด้วย เข้าใจไหม
ค่าประกัน มีแบบนี้ด้วยเหรอ
มายืนทำไมตรงนี้เนี่ย ไม่มีการมีงานให้ทำหรือไง ไปทำงานสิ
ทำไมผู้จัดการถึงได้มีนิสัยแบบนี้นะ
เจ้านายคะ นี่มันเรื่องอะไรกันนะคะ ทำไมฉันถึงโดนไล่ออกอ่ะ ฉันขอทราบเหตุผลหน่อยค่ะ
คุณดาวคะ คุณทำอะไรไว้ คุณก็น่าจะรู้อยู่แก่ใจนะคะ
ฉันทำอะไรคะ ฉันไม่เห็นเข้าใจเลยอะ ที่ผ่านมาฉันก็ตั้งใจทำงานมาตลอด อยู่ๆเจ้านายมาไล่ฉันออกแบบเนี้ย มันไม่เกินไปหน่อยเหรอคะ
แหม่
อ๋อ นี่ พวกคุณลองใจพนักงานอยู่ใช่ไหมคะ แหม ฉันว่าแล้วเชียว นี่เป็นเงินทั้งหมดค่ะ ฉันคืนให้
นี่คือคุณแม็ก เป็นหัวหน้าฝ่ายบุคคลคนใหม่ของฉัน
นี่เอกสารทั้งหมดครับเจ้านาย จากที่ผมไปตรวจสอบมาทั้งหมด พบว่าคุณดาวทุจริตในบริษัทนี้ โดยการหักเงินเดือนพนักงานคนละพันทุกเดือนครับ แล้วก็อ้างว่าเป็นค่าประกันของบริษัท คุณดาวทำแบบนี้มาไม่ต่ำกว่า2 ปีแล้วครับ ยอดเงินที่คุณดาวโกงไปทั้งหมด ไม่น้อยกว่า200,000 บาทครับ
คุณดาวคะ ทำไมคุณเป็นคนที่แย่แบบนี้ล่ะคะ ฉันไม่คิดเลยนะคะ ว่าคุณจะกล้าทำเรื่องแบบนี้
เจ้านายคะ ฉันผิดไปแล้วค่ะ ฉันจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วนะคะ เจ้านายให้โอกาสฉันอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ คือว่า ฉันยังมีหนี้บ้านหนี้รถที่ต้องจ่ายอยู่อะค่ะ
ฉันให้เวลาคุณ3 วัน ไปหาเงินมาคืนพนักงานทุกคนให้ครบทุกบาททุกสตางค์ เสร็จแล้วเนี่ยก็ไปทำเรื่องลาออกซะ
เจ้านายคะ
เชิญค่ะ คุณแม็กคะ เดี๋ยวรบกวนคุณแม็กเรียกคุณสามมาพบฉันที่ห้องหน่อยนะคะ
ได้ครับ
เจ้านายเรียกฉันมามีเรื่องอะไรหรือเปล่าคะ
นั่งก่อนสิ
ค่ะ
คุณทำงานที่นี่มากี่ปีแล้ว
3 ปีแล้วค่ะ
ตอนนี้บริษัทของฉันต้องการหาผู้จัดการคนใหม่ เพื่อมาทำแทนผู้จัดการคนเก่าที่ลาออกไป เธอพอจะทำได้ไหม
เอ่อ แล้วทำไมเจ้านายต้องเลือกฉันด้วยคะ
เพราะคนดีๆแบบเธอควรได้รับโอกาสนี้ คนแบบเธอนี่แหละเหมาะสมที่จะเป็นหัวหน้าคน
ขอบคุณเจ้านายมากเลยนะคะ ฉันจะทำหน้าที่นี้ให้ดีที่สุดค่ะ
ไม่สามารถติดต่อเลขหมายปลายทางได้ในขณะนี้
นี่แกรับสายจนได้สักทีนะ
ขอโทษนะครับ ผมไม่ใช่เจ้าของโทรศัพท์เครื่องนี้นะครับ ผมเก็บโทรศัพท์เครื่องนี้ได้บนสะพานครับ
มึงไม่ต้องมาตุกเตียกกับกู ให้เวลามึงอีก10 วัน ถ้ามึงยังไม่เอาเงินมาให้กูแล้วก็กูจะหักแขนหักขามึงให้
ฮัลโหลไก่ ไก่ทำไมถึงไม่รับสายแม่ รู้ไหมว่าแม่เป็นห่วงไก่มากเลยนะ แม่รู้ที่ไก่ไปกู้เงินนอกระบบมา เพื่อมารักษาแม่
คุณป้าครับ ผมไม่ใช่ลูกของคุณป้านะครับ คือ ผมเก็บโทรศัพท์ของลูกชายป้าได้บนสะพานครับ
คุณไม่ใช่ลูกป้า แล้วลูกป้าหายไปไหนคะ
ผมไม่รู้ครับ แต่คุณป้าไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ เดี๋ยวลูกชายป้าเนี่ย คงจะกลับมาเอามือถือที่นี่ ผมจะยืนรอลูกชายป้าที่นี่นะครับ
คือป้าติดต่อลูกป้าไม่ได้ตั้งนานแล้วอ่ะ มือถือไปอยู่บนสะพานได้ยังไง มันต้องเกิดเรื่องไม่ดีแน่ๆเลย หรือว่า ลูกป้าจะคิดสั้น
คุณป้าครับ อย่าเพิ่งคิดมากนะครับ เอางี้นะครับ คุณป้าพอจะจำรหัสมือถือของลูกชายป้าได้ไหมครับ
ได้จ้ะได้ 621453
เข้าได้แล้วครับคุณป้า เดี๋ยวไงเนี่ย ผมจะลองติดต่อเพื่อนของแกดูนะครับ
พ่อฉันไม่เห็นด้วยที่เราสองคนคบกันตั้งแต่แรก แล้วตอนนี้นายก็ไปก่อนหนี้ไว้เยอะแยะ พ่อฉันไม่อยากให้ฉันคบกับนายเลย แล้วนายจะจัดการเรื่องนี้ยังไง พูดสิ เงียบอยู่ได้ ตอบฉันสิ
ตอนนี้ฉันก็ไม่ค่อยมีเงิน เลยไม่สะดวกให้นายยืมอะ
เงินที่นายยืมเราไปอ่ะ ตอนนี้นายสะดวกคืนเรายัง
ยอดค่าเดินทางจากบิ๊กซีไปท่าเรือหางแมงป่อง ช่วงเวลาบ่าย 3 โมง กรุณาชำระเงินด้วยนะคะ
ท่าเรือแห่งแมงป่อง
ไอ้ไก่ กูได้เงินจากพ่อมา100,000อะ เดี๋ยวกูโอนให้มึงก่อนนะ
ไก่ นายมีปัญหาอะไรอ่ะ นายบอกเราได้นะ ที่ผ่านมานายก็ช่วยเรามาตลอด ถึงตอนนี้เราจะไม่มีเงิน แต่เดี๋ยวเราจะขายรถแล้วเอาเงินมาช่วยนายนะ ทุกอย่างมันมีทางออก สู้ๆนะไก่
ไม่ว่าพ่อของฉันจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย ยังไงฉันก็จะอยู่กับนาย นายเป็นคนกตัญญู ขยัน ตั้งใจทำงาน ไม่นานนายก็จะใช้หนี้หมด ไม่ว่ายังไงฉันก็จะอยู่เคียงข้างนายเสมอนะ
กาย กาย แกอยู่ไหนอะ แกรู้ไหม มีคนที่รัก แล้วก็เป็นห่วงนายอะ ตามหานายอยู่นะ กาย
พี่ ที่เนี่ยที่สาธารณะ ห้ามตะโกนเสียงดังนะครับ
ไก่ นี่ไก่ใช่ไหม นี่ แกหายไปไหนมาเหรอ แกรู้ไหม ว่ามีคนเยอะแยะตามหาแกอยู่ แกรู้ไหมว่าที่นี่เนี่ย น้ำมันลึกมาก แล้วมันอันตรายแค่ไหน
พี่ใจเย็นๆก่อนนะครับ คือ ผมมารับจ็อบแถวเนี้ยครับ แล้วก็เก็บขวดขายเองครับ เธอ แล้วนี่พี่ร้องไห้ทำไมครับ
เนี่ย มือถือแก มีคนเยอะแยะตามหาแกอยู่ รีบติดต่อกลับไปนะ
ขอบคุณครับ ฮัลโหลครับแม่ เมื่อกี้ผมทำโทรศัพท์หายนะครับ แม่ไม่ต้องเป็นห่วงผมนะครับ
คุณพี่ทางบริษัทที่ว่าจ้างเนี่ยเขาโอนเงินมาแล้ว ผมจะรีบโอนเงินเข้าบัญชีของคุณนะ คุณรีบเอาไปจ่ายลูกน้องคุณแล้วกัน
เฮ้ย
พี่ครับ พี่ครับ ผมขอเลี้ยงข้าวพี่ได้ไหมครับ ที่พี่อ่ะเอาโทรศัพท์มาให้ผมโทรศัพท์เครื่องนี้สำคัญกับผมมากเลยนะครับ
ไม่ต้องอ่ะ เดี๋ยวจะเลี้ยงเอง
สนใจสักคิ้วฟรีไหมคะ สักฟรีนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ ชอบไหมคะ
ค่ะ สวยดีนะคะ
โอนหรือว่าจ่ายเป็นเงินสดดีคะ
ไหนบอกว่าสักฟรีไม่ใช่เหรอคะ18,000นี่คุ้มแล้วเหรอคะ
คุณพี่คิดว่าราคาเนี้ยมันไม่สมเหตุสมผล คุณพี่ไม่มีเงินจ่ายก็ไม่เป็นไรนะคะ สักคิ้วฟรีค่ะ สนใจสักคิ้วเชิญทางนี้สักคิ้วฟรีนะคะ ให้แฟนมาสักด้วยได้นะคะ ใครสนใจสักคิ้วฟรีเชิญทางนี้ได้เลยค่ะ
แต่ว่า
สามารถดูโบรชัวร์ก่อนได้นะคะ
ฉัน
สักคิ้วฟรีนะคะ ทางนี้สักคิ้วฟรีค่ะ ใครสนใจสักคิ้วเชิญทางนี้ได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะคุณพี่ สนใจสักคิ้วฟรีไหมคะ สักฟรีนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ
เออ ฟรีจริงๆเหรอคะ
ฟรีจริงๆค่ะ ไม่เสียเงินสักบาทค่ะ
เออพอดีว่าฉันกำลังจะไป
คุณพี่คะ คุณพี่ช่วยฉันหน่อยนะคะ พอดีว่าเราต้องทำยอดนะคะ ถ้าฉันทำยอดไม่ถึงเนี่ยฉันถูกหักเงินเดือนนะคะ อีกอย่างนะคุณพี่ แค่คุณพี่ยอมสละเวลาแค่ครึ่งชั่วโมงเนี่ย คุณพี่จะได้คิ้วสวยๆกลับบ้านไปฟรีๆเลยนะคะ โดยที่คุณพี่เนี่ยไม่เสียเงินสักบาทค่ะ แบบเนี้ยคุณพี่ได้กำไรเต็มๆเลยนะคะ สนใจไหมคะ
เออ ถ้างั้นก็ได้ค่ะ
เชิญทางนี้เลยค่ะคุณพี่ไปค่ะ เอาคิ้วสวยๆกลับบ้านกันค่ะ คุณพี่คะสามแบบนี้เป็นแบบที่สาวๆฮิตทำมากที่สุดนะคะ คุณพี่สามารถเลือกแบบที่ชอบมากที่สุดได้เลยค่ะ
อืมเอาแบบนี้แล้วกันค่ะ
แบบนี้นะคะ ได้เลยค่ะ เดี๋ยวฉันขอตัวไปเตรียมตัวสักครู่นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะหนึ่งข้าง คุณลูกค้าลองส่องดูนะคะ ชอบไหมคะ
ค่ะ สวยดีนะคะ สวยมากเลยค่ะ ถ้างั้นสักอีกข้างได้เลยค่ะ
ได้ค่ะ คุณพี่คะ ถ้าสักอีกหนึ่งข้างเนี่ยราคาจะอยู่ที่20,000 บาทค่ะ ไม่ทราบว่าคุณพี่สะดวกโอนหรือว่าจ่ายเป็นเงินสดดีคะ
ไหนบอกว่าสักฟรีไม่ใช่เหรอคะ
ใช่ค่ะ ทางร้านสักให้ฟรีหนึ่งข้างค่ะ ราคาปกติสองข้างเนี่ยจะอยู่ที่40,000 บาทนะคะ ตอนนี้ร้านสักให้ฟรีไปแล้วหนึ่งข้าง คุณพี่ก็จะเหลืออีกข้างหนึ่งแค่20,000 บาทค่ะ แล้วคุณพี่เนี่ยเป็นลูกค้าใหม่ของทางร้านใช่ไหมคะ เรามีส่วนลดให้10%ค่ะ คุณพี่จ่ายแค่18,000 บาท คุ้มแบบนี้เนี่ยไม่มีที่ไหนแล้วนะคะ
18,000นี่คุ้มแล้วเหรอคะ
คุ้มแล้วค่ะคุณพี่ แหมคุณพี่ทุกอย่างมันต้องมีต้นทุนนะคะ ทางร้านสักให้ฟรีตั้งหนึ่งข้าง แถมอีกข้างหนึ่งเนี่ยลดให้ตั้ง10%เลยนะคะคุณพี่ ถ้าจะให้ฟรีหมดทุกอย่างเนี่ย ทางร้านก็ขาดทุนแย่สิคะ
แต่ การกระทำของร้านคุณเนี่ยเท่ากับว่าหลอกลวงผู้บริโภคเลยนะคะ
คุณพี่คะ คุณพี่พูดแบบนี้ไม่ถูกเลยนะคะคุณพี่ ทางร้านเราเนี่ยมีราคาบอกชัดเจนทุกอย่างค่ะ ทางร้านบอกว่าจะสักให้ฟรี ก็สักให้ฟรีจริงๆแล้วหนึ่งข้างนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณพี่คิดว่าราคาเนี้ยมันไม่สมเหตุสมผล คุณพี่ไม่มีเงินจ่าย หรือว่า คุณพี่ไม่สะดวกที่จะสักต่อเนี่ยก็ไม่เป็นไรนะคะ ทางร้านไม่บังคับลูกค้าค่ะ
ได้ค่ะ ถ้างั้นฉันไม่ทำต่อแล้วค่ะ
คุณพี่คะ คุณพี่คะ คุณพี่ใจเย็นก่อนนะคะ คุณพี่คะ คิ้วคุณพี่ไม่เท่ากันนะคะ
เจ้านายครับ ผมไปตรวจสอบมาแล้วนะครับ ว่าพนักงานคนนั้นไม่ได้อยู่กะเช้าครับ
สักคิ้วฟรีค่ะ สักคิ้วฟรี สอบถามได้เลยนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ สักคิ้วฟรีค่ะ สักคิ้วฟรี สอบถามได้เลยนะคะ สักฟรีค่ะ คุณพี่คนสวยคะ สักคิ้วไหมคะ ลองได้นะคะ สักฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเลยค่ะ
ฟรีจริงๆเหรอคะ
ฟรีจริงๆค่ะ
ลองดูก็ได้ค่ะ
งั้นเชิญทางนี้เลยค่ะ นี่ปลาตัวใหญ่อีกละ คุณพี่คนสวยสนใจแบบไหนดีคะ
เอาแบบนี้ค่ะ แต่ว่าขอสักข้างขวาก่อนนะคะ
ได้ค่ะ เรียบร้อยค่ะ สวยถูกใจไหมคะ
ชอบค่ะ ดูสวยแล้วก็ธรรมชาติมากเลยค่ะ
เดี๋ยวก่อนค่ะ แต่ว่าอีกข้างยังไม่ได้สักเลยนะคะ
ฉันว่ามันก็สวยเท่ากันดีนะคะ
สาวันนี้เป็นไงบ้าง อ๋อนี่คุณอีกแล้วเหรอ
ร้านของคุณเนี่ย สักคิ้วสวยดีนะคะ แต่น่าเสียดาย ชอบหลอกลวงผู้บริโภค
คุณจะมาใส่ร้ายกันแบบนี้ไม่ได้นะคะ โปรโมชั่นนี้ทางร้านตั้งขึ้นมา เพื่อสักคิ้วให้ฟรีหนึ่งข้าง อีกข้างที่คุณสักภายในวันนี้ ยังไงคุณก็ต้องจ่ายเงินค่ะ ฉันพูดกับคุณไม่ได้ยินเหรอคะ
เจ้านายครับ นี่ เจ้านายมาดูงานที่นี่ทำไมไม่แจ้งก่อนล่ะครับ แล้ว โครงการที่นี่มีปัญหาอะไรหรือเปล่าครับ เจ้านายถึงได้มาด้วยตัวเองเลย
แม็ก ข้าวหลังเนี่ย ถ้าเกิดใครจะมาเช่าที่โครงการของเรา ช่วยเช็คประวัติให้ดีๆหน่อยนะ ร้านที่ชอบหลอกลวงผู้บริโภค ไล่ออกจากห้างเราให้หมด แล้วก็ยกเลิกสัญญาเดี๋ยวนี้ด้วย จำไว้นะ ซื่อกินไม่หมด คดกินไม่นาน ช่างคะ อาการมันก็เป็นแบบนี้แหละค่ะ ยังไงช่วยดูให้หน่อยนะคะ
ได้ครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมดูให้นะครับ
ช่างคะ นานไหมคะกว่าจะเสร็จ คือ เนี่ยค่ะ เหงื่อออกหมดแล้วเนี่ยเห็นไหมคะ
เอาสิ แล้ว ช่างมาตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ
เออ เพิ่งมาเมื่อกี้ค่ะ
แล้วแอร์ห้องผมเป็นไงบ้างครับ
จากที่ผมดูอาการแล้วน่าจะท่อตันน้ำยาแอร์หมดนะครับ
โห ถ้างั้นก็น่าจะใช้เวลาซ่อมนานเลยสิครับ
ไม่แน่ใจเลยครับแต่ยังไงเดี๋ยวจะรีบดูให้นะครับ
งั้น เอางี้ไหมครับ ช่างค่อยมาซ่อมวันหลังได้ไหมครับพอดี ผมกับแฟนต้องออกไปข้างนอกนะครับ
ไปไหนอะคะ
เอ้า คุณจำไม่ได้เหรอ เรามีนัดกับแม่ผมไง
เออ จริงด้วยค่ะ คุณคะ งั้นคุณไปคนเดียวก่อนได้ไหมคะ เดี๋ยวฉันจะดูช่างแอร์ไว้ เราจะได้ไม่ต้องเสียเวลาไงคะ
นี่คุณจะบ้าเหรอ จะให้ผมปล่อยให้คุณอยู่กับช่างแอร์2 ต่อ 2เนี่ยนะคุณไม่เคยได้ยินข่าวหรือไง
โอ๊ย คุณ ช่างคนเนี้ยฝีมือดี เพื่อนฉันแนะนำมา ไว้ใจได้น่ะ
เออ
สรุปยังไงครับจะให้ผมซ่อมให้อยู่ไหม
ซ่อมค่ะ เชิญดูได้เลยนะคะ งั้นเดี๋ยวคุณไปเลยนะคะ
เออ
ตั้งใจทำงานนะคะ
ถ้ากูได้สักครั้งกูจะตั้งใจทำงานเลย เด็ดจังวะ
นี่ พี่เป็นไรหรือเปล่าคะ ดูสิ เหงื่อออกเต็มเลยอะ
อ๋อเปล่าครับเมื่อกี้ผมดูแอร์น้ำยาแอร์มันน่าจะกระเด็นใส่ เออ คุณครับผมว่าท่อแอร์มันน่าจะขาดน่าจะต้องซื้อใหม่นะครับ
โอเคค่ะ งั้น เดี๋ยวฉันไปซื้อให้นะคะ
เดี๋ยวก่อนสิครับ ไม่ต้องรีบไปซื้อหรอก เวลามีอีกต้องเยอะแยะ คุณเนี่ย ทั้งสวย ทั้งเซ็กซี่เลยนะครับนะครับ
พี่จะทำอะไรอะ เดี๋ยวแฟนฉันก็กลับมาเห็นหรอก
ผมสัญญานะครับว่าผมจะรีบทำให้เสร็จ
ซี อยู่ไหนนะ เอ้า นี่ยังซ่อมไม่เสร็จเหรอ
คือว่าท่อแอร์มันขาดนะครับน่าต้องซื้อใหม่ ผมว่าเดี๋ยวผมมาซ่อมพรุ่งนี้ดีกว่าครับ คุณแน่ใจนะว่าวันเนี้ยผัวคุณไม่อยู่อะ
แน่ใจสิ แม็กอะ ออกไปทำงานแต่เช้าแล้ว
ไอโน่
ดาว คุณมาที่นี่ได้ไงอ่ะ
มึงคิดจริงๆเหรอ ว่าคนอย่างซีอ่ะ จะนอกใจกู แล้วไปเอากับผู้ชายอย่างมึง
ใช่ ฉันจะทิ้งสามีที่แสนดีเพื่อไปเอาผู้ชายเจ้าชู้ แล้วก็เสเพแบบแกเนี่ยนะ ไม่เอาหรอก ดาว แกเห็นหรือยัง ว่าแฟนแกเนี่ยลับหลังมันเป็นยังไง
ดาว ผมขอโทษนะคือ
พอได้แล้วไป มึงไสหัวออกไปจากห้องกูได้แล้ว ก่อนที่กูจะแจ้งความ
เดี๋ยว ก่อนที่มึงจะไปอ่ะกูขอพูดเลยหน่อยเหอะ คนชั่วๆอย่างมึงอ่ะไม่มีวันเจอรักแท้หรอก คนที่ในหัวสมองแต่เรื่องต่ำทราม ลับหลังก็คิดจะนอกใจกันตลอดเวลาน่ะ ถ้ามึงยังรู้จักซื่อสัตย์อ่ะมึงก็อย่าหวังเลยว่าได้เจอรักแท้จากใครอ่ะ ใส่หัวออกไปซะ
เออ กูไปก็ได้
แก แกไม่เป็นไรใช่ไหม ฉันเข้าใจนะว่าแกรู้สึกยังไง แต่ที่พวกเราทำเนี่ยเพราะเป็นห่วงแกจริงๆนะ
ฉันไม่เป็นไรแก ขอบคุณพวกแกสองคนมากนะ